ถ้าคุณอยากให้คนหมดใจเนี่ยกลับมาโหยหาคุณ หากก่อนหน้านี้เรามีพฤติกรรมแย่ๆนะครับแล้วต้องการลบความทรงจำแย่ๆนะครับที่เขาจดจำไว้นั่นหมายความว่าคุณต้องแทนที่ด้วยความทรงจำแบบใหม่ที่ดีๆลงไป นะครับ แบบใหม่ที่ดีๆลงไปครับ เขาจะต้องประทับใจในการพบเจอกันครั้งแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาส่องโปรไฟล์ของคุณ หรือส่องโซเชียลมีเดีย หรือเป็นการพบเจอกัน คุณต้องทำให้เขาเกิดความประทับใจครับเห็นภาพโปรไฟล์แล้วเฮ้ยรู้สึกประทับใจ เฮ้ยเห็นหน้าวันนี้เฮ้ยรู้สึกประทับใจนะครับมีสามอย่างที่คนมักประทับใจคุณ ที่คนทั่วไปเขาไม่รู้ ว่าทำสามอย่างนี้แล้วคนจะประทับใจครับ มีอะไรบ้างหนึ่งครับรองเท้าที่ขาวสะอาดหรือรองเท้าใหม่ครับ คุณสังเกตดูนะครับตัวของพวกเราเองก็เช่นเดียวกันเวลาเราเจอคนเนี่ย สิ่งแรกอันนี้มีมี เว็บไซต์ของ My Journal นะครับจิตวิทยานะครับเขาอธิบายว่าคนเรามักจะมองรองเท้าก่อนเวลาเจอใครเนี่ยเราไม่กล้ามองหัวจรดเท้าไงแต่เรามักจะสังเกตรองเท้าเขาก่อน โดยธรรมชาติ เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เรามีรองเท้าที่เป็นรองเท้าใหม่นะครับหรือว่าเป็นรองเท้าที่ขาวสะอาดนู่นนี่ต่างๆเนี่ย จิตวิทยาพบว่าคนจะรู้สึกดีกับเรา โดยที่บอกไม่ถูก ถ้ารองเท้าของคุณเป็นรองเท้าใหม่หรือเป็นรองเท้าที่ขาวสะอาด คนจะรู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกครับ สองครับถ้าเราเจอเขานะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำคือการชื่นชมในสิ่งที่เขาภูมิใจครูคมมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับเวลาเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจรจานะครับซื้อที่ดินอะไรก็ตามแต่พวกนี้สิ่งที่ครูคมจะคุยคือเอาลูกของพี่เป็นไงบ้างตอนนี้เหรอเขาเรียนสูงขนาดนั้นเลยเฮ้ยเขาจบหรือเขาไปเรียนที่นี่เหรออ๋อเหรอ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า safe zone มันทำให้คนถูกคอเราได้ง่ายกว่าเวลาที่เราคุยในเรื่องที่เขาภาคภูมิใจ First impression อีกอย่างคือการมีกลิ่นหอม บ่อยครั้งที่คนเป็นหลวงอยู่ในบ้านกับแฟน และปล่อยเนื้อปล่อยตัวโดยที่ไม่มีกลิ่นหอมอะไรก็ตามแต่มาประทินผิวอีกแล้วเพราะอะไรครับเขารู้สึกว่าการแต่งงานแล้วคือจบแล้วการไม่ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวการไม่ต้องฉีดน้ำหอมต่างๆเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำเพราะอะไรครับเพราะอยู่บ้านแต่เป็นสิ่งที่พลาดมากครับ ความรักคือการต่อสัญญาความรู้สึกอยากกันวันต่อวัน วันนี้ยังรู้สึกรักอยู่ครับเพราะมันยังมีความรู้สึกอยากแต่ถ้าตื่นเช้ามาอีกวัน คุณไม่ได้ ปรุงแต่งตัวเอง ให้คนรู้สึกว่า มีความประทับใจในวันนี้สัญญาที่ผ่านมาทั้งหมดที่เคยสัญญา ก็สามารถยกเลิกได้นะครับ คำสัญญาว่าจะอยู่กันตลอดไปทั้งชีวิต ก็จะยกเลิกได้นะครับความรักแปรผันตรงไปตาม ความรู้สึกเพราะงั้นเนี่ย เวลาคุณนัดเจอกับแฟนนะครับหรือว่าเดินผ่านหรือว่าตื่นมาเช้านี้ต้องเจอกันเนี่ยนะครับอยู่ในบ้านเดียวกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่คนรับรู้ถึงกลิ่นหอมจากร่างกายของคุณจากเรือนร่างของคุณจากเสื้อผ้าของคุณอะไรก็ตามแต่ กลิ่นหอมจะทำให้คนรู้สึกดีกับเราโดยที่ยังไม่ต้องคุยอะไรกัน เป็นอัตโนมัติครับเพราะเนี่ย จำไว้ครับว่าความประทับใจแรกเจอของทุกๆวันเป็นสิ่งที่ทำให้คนโหยหาคุณ มากที่สุด อันนี้แค่สามวิธี ซึ่งคุณอาจจะหาได้จากสาธารณะ แต่ในเนี้ย มี สี่สิบแปด วิธีหรือ สี่สิบแปด จิตวิทยาในการสร้างความประทับใจแรกพบได้ แบบไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน แล้วใช้เทคนิคได้แบบจุกๆครับ ใคร จองสิทธิ์ที่จะรับจิตวิทยา สี่สิบแปด ข้อนี้ จริงๆแล้วต่างประเทศ อันเนี้ย เขาชาร์จนะครับ ราคาหลักหมื่น หมื่นอัพครับ ถ้าคุณจะได้เนื้อหาเนี้ย แต่ครูเขาไม่ฟรีครับ ใครทันคือทัน ไม่ทันก็คือหมดครับ พิมพ์คำว่าครูคมใจดีครับ ซึ่งสิทธิ์ของ สี่สิบแปด วิธีการนี้ สี่สิบแปด จิตวิทยาเนี้ย แล้วบอทจะส่ง ทั้ง สี่สิบแปด จิตวิทยานี้ให้กับคุณครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าเออพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ่อทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี สองพันสิบ เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเออคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่าห้าร้อยประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า ห้าพัน ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ ไลน์ แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้งห้าร้อยประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงสิบท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ